ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ยังไงสิปอมก่อนปอมก่อนมันเอา Dark Slayer แน่นอนนะแปดนาที เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงมาเอาเอาสวนเอาเอาสวนเอาสวน แอกเหรอ แอกเหรออีแอกเหรอยีแอกเหรอ อ่ะ ปลาหนึ่ง ว้าวหมด ว้าวหมดว้าวหมด จังหวะที่กูจะสวน CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับแพนด้า offlane นะฮะ นี่เห็นจะว้าวมวยมวย off วิเตะไม่ตีไม่ถึงเลยมาเตะกูที เด้งเลือด กูจะแพ้ไหมครับเนี่ย เหมือนจะแพ้ วิ วิวิ โอ้เลเวลหนึ่งมันเก่งจริงว่ะ โอ้เลยแอคเลยนะจังนี้นั่นละละ
ของเราถูกโจมตี
ไม่โดนนะอีเกม
การเอาชีวิตนั้นง่าย
ปั๊บสวน
ต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
สวนสวนนะครับนี่โอ้โห ทันไหมนะ ไม่น่าทันนะเพื่อน มันเสียฟิกไปแล้วด้วย พุชซับปุ๊บปุ๊บนี่ แม่ฝั่งเขามาเติมกันครับ
เห็น
ครับคอนเทนต์วันนี้ก็เป็น
นี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
ค้อนนะฮะเพิ่ม damage ให้เจ้าแพนด้าเข้าไปอีก แวนโลมเฮ้แวนโรเป็นไง เป็นไง โอ้โหช่วงนี้ กระนำ summer sale ผมน่าจะหยิบ carry มาหนึ่งตัวให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ามันโยนไปเลยนะครับ หืม ต้องหาจังหวะเข้าเอาเองแล้วครับทีนี้ ไม่สี่ด้วยเออ ทำอะไรไม่ได้ด้วยเป็นยังไงล่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ไงคอนเทนต์ก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ
ต้องเดินด้วยท้อง
มันสี่จนจะเลเวลห้าอยู่แล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ เลือดน้อยครับแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งไปก่อน เห็นนะ โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
ติดคีเราก็แรงอยู่นะครับก็จะเป็น rune คีสิบหกนะครับเพื่อนๆ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
อันนี้ได้เจาะเกราะได้รองเท้าตอนนี้เราต้อง อัพการเงินของเราขึ้นมาก่อนนะครับ เท้ากันซีซีเลยครับกันมวยต่อยแล้วเราแบบว่าส่วนได้
การเอาชีวิตนั้นง่ายดาย
ขอธรรมดาไปครับ
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
นี่โอ้โหเพื่อนมาเราก็แบบใส่ skill เลย เฮ้ยจะแพ้แล้วเนี่ย ตัวเดียวกัน ยัด มันตันอะไร มันตันอะไรนักหนาครับเนี่ย เออ โอเค ตอนนี้ด้านบนเราเยอะกว่าครับ มันขึ้นมาสามสี่ตัว อ่า โอ้ offlane มันไม่ทำเลนล่างมาน้อง เลนล่างทำง่ายกว่า carry สองตัวปั๊มเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เคาะ ยัด ปั๊บก็ให้ ตอนนี้เราต้องเก็บ เก็บความแค้นส่วนตัวไว้ก่อนนะครับ แม่งยัดกูเอายัดกูเอา ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ยังไงสิยังไงสิเออมวย off
ขอโทษด้วย
ที่มวย offlane เนี่ยเราออกยิมเชอร์ชิ้นเดียว
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เขา burst ไม่ตายเราสวนได้เลยนะครับ จริงๆผมไม่เคยเคยลองออกทอยแล้วเอ๊ะมันการเยอะเกินไปว่ะ
ถอยไป
ยิมเชอร์ครับ สมมุติถ้าในตัวเลนอย่างเดียวครับใน fight ก็ มีออกบ้างในเลนยิมเชอร์อันเดียว กดทันนะแต่ส่วนมากกด ulti ไม่ค่อยทันหรอก
วันที่ดี คือวันที่สงบ
มากดทันตอนประมาณแบบว่าหลังจากที่เขากด ulti ก็ไม่ตายแล้ว วิ โอ้ยเพื่อนมันเยอะว่ะ วิจังหวะสวยนะ
ถูกโจมตี
ulti flicker ยัดเข้าไปเลยครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
มาเรื่อยๆแม่ญาติกูเยอะ แต่ได้ป้อมบนไปแล้วนะ ยังไม่ไปไหนครับตรงนี้โอ้โห ส่งติงจังเลยอ่ะส่งติงจังเลยอะตรงนี้อ่ะ
เอาชนะง่ายดายไป
ต้องยอมครับ
โดยสิ้นเชิง
มีเตะเช็คพุ่มหนึ่งที เอ่อไปกันที่ค้อนเลยครับ Broken Spear เสร็จแล้วก็ไปค้อนนะครับ Force Hammer ไปฟาร์มตรงกลางครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องเดินด้วย
มันน่าใส่จริงๆว่ะแต่ แต่ไม่เอาดีกว่า กลัวพลาดนะพลาดแล้วมันจะซ่อมยาวเข้าไปอีก
คำพูดมิอาจรักษาความสงบ
ถ้าไม่มาอย่างนี้ก็น่าจะไม่มาแล้วน่าจะกลับแล้วนะเคลียร์ดีกว่า
ถูกโจมตี
อ่าไปเล่นล่างนะครับ
ultimate ยังไม่
กูบอกแล้วเล่นล่างง่ายน้องเออมันทำบนอยู่แล้วแหละไปเล่นเล่นล่างอ่ะปั๊มเลย carry สองตัวปั๊มเลยเออเลือกตัวอย่างนี้ปั๊มเลย <laughs> ไม่ยาก
วันที่ดีคือวันที่สงบ
ว้าย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เออกูอยากมี support แบบนี้บ้างน้อง เออ มึงดาบกันมาเองอ่ะ
พลังแพนด้า
เล่นเข้าไปเลย มึงมึงดาบเข้ามาเองเล่นเข้าไปเลยมึงไม่ต้องกดยอมแพ้กูไม่กูไม่กดด้วย <laughs>
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ใส่ โอ้โหชุดหนึ่งยังไม่ตายชุดยังไม่ตาย อ่าเฮ้ย เครียดว่ะ เหมือนไม่ทำเลยเลยว่ะเกมเนี้ยโดนอย่างเดียวอ่ะ กูโดนไอ้นี่ก็ไม่ได้
กองทัพ
มันโดนไอ้นี่ skill สองปุ๊บกูโดนสวนเลย อย่างน้อยเราก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ สยบอารมณ์เข้าไว้แยกฟาร์มอย่างเดียวเออไม่ต้องงั้น หยุดบทแล้วเลยจ้าโอเคตอนนี้เราได้ Frost Hammer มาแล้วนะครับบวกกับ Broken Cell ตรงนี้วันเอาป้อมไปก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนมันเอา Dark Slayer แน่นอนนะแปดนาที เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงมาเอาเอาสวนเอาเอาสวนเอาสวนวู้ฮู้ เมนซูก้าครับอืม <laughs> แม่ได้ที่เอาหน่อยนะ กูโดนไปเยอะละ อัพอะไรต่อดีวะคนดูนี่ ทารอน
แบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
ลองดู อย่างน้อยเดี๋ยวผมจะเป็นสายทารอนใช่ไหม ดาบแดงออมนิอาร์มน่าจะครบสูตรนะครับ โอเควับกลับกัน โอ้เสียกันเยอะเลยครับ โอ้โหแผนแผนปุ๊บโดนแผนปุ๊บโดนแผนปุ๊บโดนอย่างงี้ปิดฉาก ไม่มีแทงครับคราวนี้เข้ามันเอง
ต้องเดินด้วยท้อง
เคลียร์ผมจะกบหน้ากลัว กบมันมาพร้อมลิลลี่หน้าตลอดเลยอะ carry เราก็ล้วงไม่ได้ต้องล้วงตอนที่เขาแบบกด skill สองเข้าไปเท่านั้นนะครับใน fight มันก็ไม่ค่อยกดหรอกถ้าตรงมันไม่โดนล้วงนะฮะและเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีใครจะล้วงมันด้วย ผมก็ไม่ล้วงมันนะครับ <laughs> มาเราได้ทารอนเป็นชิ้นที่สามใหญ่แล้วนะครับอันนี้เป็นคีเลยแล้วกัน ผมไม่ออกแล้วออมนี่อาร์ม
ง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดย
รู้สึกว่า ดาบแดงดาบคลีเลยเออ กดสักที กูโดนอะไรมาด้า เข้าไปแป๊บเดียวเกือบเหลือง
Very good.
มาต่อ วิยืนแอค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 
แบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
โลโลทั้งนั้นเลยครับ แอคเหรอ แอคเหรอยืนแอคเหรอยืนแอคเหรอยืนเราทำไร จังหวะนี้มันต้องมาแล้วกูจะสวน มึงมา ปลาหนึ่ง วาวหมด วาวหมดวาวหมด จังหวะนี้กูจะสวน ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเป้าหมายเป้าหมายไอ้นี่มันทำอะไรกูบ่อย นี่มันจะเดินไปข้างหน้าปะวะ
ดีคือวันที่สงบ
เหมือนมันเดินไปฟาร์มต่อเลยอ่ะ โอ้มันก็กดกัน ไปดีกว่า ดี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 เป้าหมาย มีไปพุ่งชนเนี่ยไปแอบมาไปแอบมาเหรอจ้า หล่อจ้าโอ้โหเอาแล้ว นี่ยังไม่มีดาบแดงนะครับ
พลังแพนด้า
ใครเจอตุ้มก็ตุ้มอะพลังแพนด้าโอเคผมคิดว่าถ้าได้คริใหญ่เข้ามาอาจจะทำให้เราได้ เล่นได้ดีขึ้นขอแค่ติดคริครั้งเดียวก็พอนะครับ damage มันจะแรงขึ้นมากๆบวกกับค้อนอะไรเข้าไปอีก ทารอนเข้าไปอีกอะไร ทารอนที่สายเวียดนามนะครับเออเคยเคยทุบนาคอสไปแล้วนะครับ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายปานการช่วยชีวิตโดยสิ้น
skill หนึ่งทีเดียวตายเลย จริงๆ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เป็นเกมที่ทีมเราโยนด้วยนะครับ ต้องกลับว่ะ จะไปปิดหลังว่าแบบ จะไปล้วง carry อย่างนั้นเหรอ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ลุกยากนะครับตอนนี้ ร้อยเขากดสองเอาผมเข้าเลย ปึ๊บ ไม่ยังไม่กดสองอ่ะสองแล้ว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  สองแล้วกูสวน บอกแล้วสองแล้วกูสวนนี่ ดาบคลีมาแล้วครับผมเหลือดาบสุดท้ายดาบสองร้อยดาบแดง แค่นี้ก็แรงแล้วอืมแล้วดาบดาบแดงนี่ทวีคูณความแรงเข้าไปอีก อีกหนึ่งได้เซิง เอามาล่ะ เอามาล่ะ แอกไม่เลิกแอกไม่เลิกแอกไม่เลิก skin มันน่าแอกอยู่นะครับเออเพื่อนตอนแล้ว skin มันสวย เฮ้ยตีเร็วด้วยนะเนี่ย จะบอกว่าเป็นหมีพริ้วก็ยังได้
พลังแพนด้า
สองพันตี creep เบิ้ลเลยครับตรงนี้ตายไปห้าโอ้ตายห้ารีบดันครับรีบดันรีบดันเดี๋ยวให้เพื่อนดันกงดันกลางอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
วันที่ดี คือวันที่สงบ
เนี่ยขอแค่ติดคีทีเดียวผมว่าแรงแล้วที่เหลือมันก็มี combo ทั้งสาม combo เลย ขอหมดครับหมดครับเออเดี๋ยวหูตีติดสามทีครับตี creep ไหมตีคนไม่ติดให้กูเลย อ่ะอ่ะอ่ะกูบ่นทีนะไม่ติดให้กูเลย เดี๋ยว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 กูว่าเลยไอ้นั่นนั่นเนี่ยนี่อ่ะส่วนนะหนึ่งที ส่วนอีกทีหนึ่งนะ ถอยยาวอย่างนี้ถอยยาว เบิ้ลแล้วเบิ้ลรถไม่มี skill เดอร์ ส่วนอีก โอ้โหจรวดปักหลัง ไม่เคย ตายไปสามครับ ฝั่งเขานะ ไม่ได้แปลกๆอ่ะ เมดดันเลนอ่ะ เออ ไม่แตกด้วยบน โผล่บนผมจะตายปะวะ
กองทัพ
อุ้ยโอ้โหเห็นเห็นศัตรูพอดี หิวฟ้าหิวฟ้าฉะนั้น ไม่ถึง วิ วิ สวนสวน ในขนาดกับโบว่าวนะครับเนี่ยเห็นไปสองทีเกือบตายเหมือนกัน ขาดดาบแดงว่ะเพื่อนจริง มาแล้วเดี๋ยวเราไป test damage กันดีกว่าครับผม นี่เกมฟาร์มมันถึงได้แบบไอทง item ช้านะครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
กูน่าจะโยนโยนให้แม่งดูแลดูรอดไปเลยว่ะ carry สี่อะไรเงี้ยเออ content อีก มา ที่จริงห้าต่อสี่เรามีโอกาสได้ God Slayer นะครับแต่ด้วยตัวละครมันไม่มีใครโซนให้เลยนี่
นั้นยาก ต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ไอ้นี่เห็นละ
โจมตี Dark Slayer
มึงเชื่อกูพรุ่งนี้กูโดดให้ดู
You have been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Enemy
เออ <laughs> เชื่อได้ยัง
Destroyed a tower.
หมดตี้เออ ยังไม่ทันได้ลองดาบแดงเลยอ่ะมีแค่ขี้อ่ะ กูท้ออ่ะกูไม่อยากเล่นแล้วเกมเนี้ย
Tower has been destroyed.
จะเข้ายังไงก่อนครับเนี่ย มาเด มาเด ไป ไม่ไม่สนุกเลยเกมนี้ ถ้าเกมมันสูสีอะไรเงี้ยแอร์ตัวละครดีเออโดยที่มาทำ ไอทง item อะไรอย่างงี้เออมันค่อนข้างโอเคอยู่เนี่ยใครโซนให้กู แม่เข้าไปปุ๊บกูตาย ต้นเกมโดนต้อม ดีก็ไม่เสียดาวนะครับในแผ่นนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ แพนด้าสายค้อนนะครับจริงๆผมยังไม่ได้ test ในเรื่องของดาบแดงนะกูตายไปก่อน พวกมึงเลยไม่โดนด้วย โอ้ อ่ะมึงมั่วเลยเนี่ย เอออย่างนี้สิว่า